นพรัตน์ไม้หอม พระเอกของท่านนักร้องของคุณพร้อมด้วยนางเอกดารารัตน์เลิศพรครับ พระเอกแก้วตาสวนศรี
นี่คือการไล่ลำเสมอคู่ แต่ถ้าลำคนเดียวก็เรียกว่าลำเสมอขี้
ฮะ
ลำคนเดียวไง
ถ้ารับสามคนอ่ะ
สามคนก็เป็นเลขขี้เหมือนกัน
เปิดโต๊ะ
อย่าลืมนะ กฎข้อสำคัญ ห้ามใกล้ชิดองค์หญิง ห้ามมองตาองค์หญิง เพราะพระองค์ท่านเนี่ย หึงพระมเหสี ขนาด พวกสิงสาราสัตว์ที่อยู่ในสวนนกสวนไม้ ของพระราชวัง ตัวผู้ยังห้ามเลี้ยงเลย
นพรัตน์เดี๋ยวรอสักครู่ได้ไหมฮะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ
ชั่วโมงนี้ไม่ห่วงตังค์ครับห่วงลำมากกว่า แต่ถ้าพี่เดินกลับไปเดี๋ยวจะรีบเลยนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บนะครับ
ครับใครมีรางวัลจะให้นพรัตน์ไม้หอมก็เชิญเลยนะฮะ
อ้าว
อ้าว
ทิ้งนางซะแล้ว
ทิ้งเมียเลยดู